โปรแกรมแข่งช่องทางชมสด AU Pro 2025 สัปดาห์ที่ 2 พรพรรณ ปิยนุชลงแข่งวันไหน โปรแกรมแข่งช่องทางชมสด AU Pro 2025 สัปดาห์ที่ 2 พรพรรณ ปิยนุช 2 นักวอลเลย์บอลหญิงไทยลงแข่งวันไหน วันที่ 9 ตุลาคม 68 โปรแกรมแข่งช่องทางชมสด Athlete Unlimited วอลเลย์บอลฤดูกาล 2025 AU Pro 2025 ที่สนาม Liberty First Credit Union Arena เมืองโอมาฮารัฐเนแบรสกา โดยมีพรพรรณ เกิดปราด และปิยนุชแป้นน้อย 2 นักวอลเลย์ทีมชาติไทย ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการแข่งขัน หลังจบสัปดาห์แรกสมาชิก 4 คนจากทีมเฮนส์ขึ้นนำเป็นท็อป 4 ของตารางจากผลงานชนะรวด โดยพวกเธอจะรับหน้าที่เป็นกัปตันสัปดาห์ที่ 2 ได้แก่ จอร์แดนทอมสัน ทอง ปิยนุชแป้นน้อย นาตาเลียวาเลนติน ส้ม มอร์แกนเฮนซัฟ้า พรพรรณเกิดปราด แคลร์ฮอฟแมน ม่วง โปรแกรมการแข่งขัน AU Pro 2025 สัปดาห์ที่ 2 วันที่ 10 ตุลาคม 68 เวลา 05:30 ทีมสีฟ้า พรพรรณ พบทีมสีส้ม เวลา 08:00 ทีมสีทอง ปิยนุช พบทีมสีม่วง วันที่ 13 ตุลาคม 68 เวลา 03:00 ทีมสีม่วงพบทีมสีส้ม เวลา 05:30 ทีมสีฟ้า พรพรรณ พบทีมสีทอง ปิยนุช วันที่ 14 ตุลาคม 68 เวลา 05:30 ทีมสีม่วงพบทีมสีฟ้า พรพรรณ เวลา 08:00 ทีมสีส้มพบทีมสีทอง ปิยนุช